สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาวันอังคารวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้ยังคงเป็นบทความกล่าวถึงบทข้าแต่พระบิดาหรือว่าการภาวนาเนี่ยโดยนักบุญซีเปรียนพระสังฆราชอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อวันนี้ก็บอกว่าขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการะ พระเยซูเจ้าทรงพระทัยกรุณาต่อเราอย่างยิ่งนี่กระไร อุดมด้วยพระทัยเมตตาสงสาร พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราภาวนาดังนี้บ่อยๆ เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ให้เรียกพระเป็นเจ้าเป็นพระบิดาของเรา และถึงแม้ว่าพระคริสต์เจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ก็ให้เราเรียกตนเองเป็นบุตรของพระเจ้าเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสักคนในพวกเราที่กล้าจะใช้นามนี้เวลาภาวนา นอกจากพระองค์เองได้ทรงอนุญาตให้เราภาวนาด้วยวิธีนี้ พี่น้องที่รัก เมื่อเราเรียกพระเป็นเจ้าเป็นพระบิดา เราต้องตระหนักว่าเราต้องปฏิบัติตนเยี่ยงบุตร ถ้าเราพอใจเรียกพระองค์ว่าเป็นพระบิดา ก็ให้พระองค์พอพระทัยเรียกเราเป็นบุตรด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องเจริญชีวิตประหนึ่งว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า เพื่อให้มนุษย์เห็นได้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา เราจะไม่ประกอบกิจกรรมใดที่ไม่เหมาะสมกับพระจิตเจ้าในเมื่อบัดนี้เราเริ่มเจริญชีวิตในสวรรค์และในพระจิตเจ้า ความคิดและกิจกรรมทั้งสิ้นของเราก็ต้องเป็นของสวรรค์และฝ่ายจิต ตามที่พระเยซูเจ้า ของเราได้ตรัสว่าผู้ที่ให้เกียรติเราก็จะได้รับเกียรติ และผู้ที่ดูหมิ่นเราก็จะถูกดูหมิ่น ท่านอัครสาวกดังได้เขียนในจดหมายของท่านว่าท่านไม่เป็นเจ้าของตัวท่านเองท่านได้ถูกซื้อมาด้วยราคาแพง ดังนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าและแบกพระองค์ไว้ในตัวท่าน เรากล่าวต่อไปว่าขอพระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ ไม่ใช่ว่าเราขอให้พระเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไป โดยคำภาวนาของเรา หากแต่เราขอพระเป็นเจ้าให้พระนามพระองค์เป็นที่สักการะในตัวเรา ที่จริงใครจะทำให้พระเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ได้ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พระองค์เองยังได้ตรัสอีกว่าท่านจงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เราทูลวิงวอนพระองค์เพื่อเราผู้ได้รับชำระให้ศักดิ์สิทธิ์ไปในศีลล้างบาปและได้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยไปดังที่เราได้เริ่มไว้ และเราทูลขอดังนี้ทุกวัน เพราะเราต้องการความศักดิ์สิทธิ์ทุกวัน เราทำบาปทุกวันเราก็ต้องชำระบาปผิดของเราวันแล้ววันเล่าให้บริสุทธิ์นักบุญเปาโลอัครสาวกสอนเราถึงความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงพระกรุณาประทานแก่เราท่านกล่าว คนไร้ศีลธรรม คนนับถือรูปปฏิมา คนผิดประเวณี คนลักขโมย คนโลภอาหาร คนขี้เมา คนใส่ร้าย คนปล้นคนพวกนี้จะไม่ได้รับอาณาจักรสวรรค์เป็นมรดกและบางคนในพวกท่านก็เคยเป็นดังนี้จริงๆแต่ท่านได้ถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ท่านได้กลับเป็นคนชอบธรรมในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าและในพระจิตพระเป็นเจ้าของเราดังนี้เราทูลขอให้ความศักดิ์สิทธิ์มั่นคงอยู่ในเราเสมอไปพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาเราด้วยได้ทรงเตือนสติคนที่พระองค์ได้ทรงรักษาให้หายโรคและได้กลับคืนชีพว่าอย่ากลับไปทำบาปอีกเพราะจะมีสิ่งร้ายกว่าเกิดขึ้นกับพวกเขาดังนี้เราจึงภาวนาไม่หยุดหย่อนทูลขอทั้งวันทั้งคืนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และชีวิตใหม่ของเราซึ่งพระผู้เป็นเจ้าประทานให้จะได้รับการพิทักษ์คุ้มครองจากพระองค์ครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่นักบุญซีเปรียนนำเอาบทข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะเมื่อเราสวดบทข้าแต่พระบิดาเราก็รู้แล้วว่าพระองค์ก็คือพระผู้สร้างและพระองค์ก็เป็นพระบิดาของเราและพระองค์ก็รับเราเนี่ยเป็นลูกแล้วนะครับก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างมาและแน่นอนที่สุดเมื่อเป็นเช่นนี้การภาวนานั้นก็ไม่ใช่เป็นการภาวนาขออย่างเดียวไปขอพระเป็นเจ้าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่แต่ว่า เรานมัสการสรรเสริญพระเป็นเจ้าใช่ไหมเมื่อเราสรรเสริญพระเป็นเจ้าก็ถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้าและการที่เรานมัสการสรรเสริญพระเป็นเจ้านั้นเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูเจ้าก็คือกับพระเป็นเจ้านั่นเองและเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าก็มาถึงตัวเราด้วยแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีพระพรเป็นคนที่มีชีวิตของพระเป็นเจ้าในชีวิตในจิตใจของเราและความศักดิ์สิทธิ์ก็คือการมีชีวิตพระในตัวเรา ความศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการที่เรากับพระเป็นเจ้านั้นเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็มีความเชื่อมั่นในพระองค์และก็พร้อมที่จะนมัสการสรรเสริญพระองค์ในชีวิตประจำวันของเราเสมอๆนั่นคือเรื่องราวของการภาวนาที่บอกว่าให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็ขอให้เราได้ภาวนาทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะไม่จำเป็นจะต้องเช้าเย็นเที่ยงกลางวันอะไรอย่างนี้ตอนไหนที่มีโอกาสที่สักแวบหนึ่งเราก็คิดถึงพระเป็นเจ้าเสมอในระหว่างวันนะตอนไหนก็ได้ที่เราจะจะคิดเรื่องอื่นก็คิดถึงพระเป็นเจ้าสวดภาวนาแบบของเราเนี่ยแบบพูดกับเพื่อนพูดกับคนที่เรารักในใจนะในใจก็ได้นั่งอยู่ในรถเดินอยู่บนถนนหรือว่ากำลังวิ่งอยู่ตามที่ต่างๆไปออกกำลังกายอะไรก็ตามคิดถึงพระเป็นเจ้าได้ตลอดและถ้าเราทำได้อย่างนี้พี่น้องชีวิตเราจะมั่นคงและเข้มแข็งเราจะสมกับชื่อว่าเราเป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด